สวัสดีครับ วันนี้นะครับ EA Eternal นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง EA บน VPS นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน F1 นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขามีข้อดีก็คือนะครับ เวลาที่ราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ ตัวของ ที พี จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มโอกาสทำกำไรนะครับ ส่วนวิธีการแก้เกมนะครับ ก็จะเป็นการหลักการ Martingale นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพากันไปติดตั้ง EA บน VPS กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ search คำว่า Remote Desktop นะครับ พิมพ์คำว่าตรงนี้ไปได้เลยนะ จากนั้นกดขึ้นมาปุ๊บ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอก User นะครับ คอมพิวเตอร์ของตัวเองนะครับ ที่เราได้ทำการเช่ามาจาก เอ่อ VPS เจ้านั้นๆ รหัส User Password ต่างๆ จะอยู่ภายในอีเมลนะครับ ที่เราได้ทำการสมัครกับทาง VPS เจ้านั้นๆ นะครับ โอเค ผมขออนุญาตกรอกเลยนะครับ เมื่อขึ้นอย่างนี้มาไม่ต้องตกใจนะครับ รหัสจะอยู่ใน เอ่อ อีเมลของทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอเอารหัสสักครู่นะครับ พอดีรหัสมันจะเป็นอักขระพิเศษเยอะแยะนิดนึง ซึ่งเราพิมพ์อาจจะไม่ไหวนะครับ อ่า แล้วก็กดอย่าลืมนะครับ กดกดจำไว้ด้วยนะครับ บางทีเราจะเข้าไปใช้งานด่วนๆอย่างเงี้ย อาจจะต้องแบบไม่ต้องเข้าเมลบ่อยๆนะครับ ขึ้นอย่างนี้มาไม่ต้องตกใจนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วเราก็กด yes ไปนะครับ จากนั้นนะครับ เขาจะพาเราเข้าไปสู่หน้า VPS ของเรานะ ที่เราได้ทำการเช่ามานะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตนิดนึงเนาะว่ามันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราทำการเช่ามา เป็นหน้าจอแยกอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า โอเค จากนั้นนะครับ อ่า แต่เดิมเนี่ยผมจะมีรันอยู่แล้วตัวหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราจะพาไปติดตั้งอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เราจะไม่ได้ไปลงทับตัวนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมรันเวอร์ชันนี้แยกเอาไว้อยู่นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมาทำยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่ เอ่อ โฟลเดอร์นะครับ หรือว่า My Computer ก็ได้นะครับ เข้าไปที่ Drive C นะครับ จากนั้นไปหาไฟล์ที่เราได้ทำการติดตั้ง เอ่อ โปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ไว้นะครับ ซึ่งอยู่ใน Program Files นะครับ มันจะชื่อว่า Vantage International นะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดใช้โบรกเกอร์ เอ่อ Ultima หรือ เอ่อ Interstellar D-Prime หรือ VTrade นะครับ จะขึ้นชื่อก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพวกนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยเป็นของ Vantage นะครับ ผมจะกด Copy นะครับ แล้วก็กด อ่า เอาไปวางไว้ตรงหน้าจอเลย อ่ะ โอเค เรา Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราเพิ่งจะ Copy มานะครับ ก็จะเป็น เอ็ม ที ไฟว์ ของเรานั่นแหละอีกอันหนึ่งนะครับ ให้เรากด ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้าที่ Terminal หกสิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดเราเข้านี้ปุ๊บ เอ็ม ที ไฟว์ อันเก่าที่เราล็อกอินเอาไว้ มันอาจจะเด้งหลุดได้นะครับ ให้เราเข้า Terminal หกสิบสี่ นะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่เขามาแล้วเนาะ คือมันอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเอ่อการใช้งานบน VPS นะครับ เพราะว่าคอมมันจะช้านิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เราให้กด next ไปได้เลยนะครับอ่ะจากนั้นนะครับเขาจะมีถามว่าให้เราล็อกอินอันนี้ไหมนะครับ เราก็กดล็อกอินนะครับ ให้เราไปนำข้อมูลนะครับ ก็คือบัญชีเทรดของเรานั่นแหละ เลข เลขบัญชีนะครับ เอามากรอกกด Copy จากในคอมของเรานะครับ แล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ ส่วน Password ก็ที่เราตั้งไว้นะครับผมตั้งไว้แล้ว อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ตรงกับที่เราเปิดบัญชีไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อเขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ของแต่แต่ละโบรกอยู่นะครับ บางโบรกมีเซิร์ฟเวอร์เดียวก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นั้นไปนะครับ เลือกให้ตรงกันนะครับ เรากดตกลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บน VPS นะครับ ไอ้พวกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้เอาไว้เทรดทองอย่างเดียวเนาะ ก็ลบออกไป จากนั้นนะครับ ให้สังเกตตรงด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีคู่เงินต่างๆนะครับ หรือว่าสินทรัพย์ต่างๆ ที่เราจะต้องสนใจนิดนึงเนาะ ก็คือเป็นเรื่องของทองทองคำ เราก็ search ไปนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับ ยู เอส ดี นะครับ มันจะมี สอง อันนะครับ ให้เลือกให้เลือกเป็น .sc นะครับกด enter ไป จากนั้นนะครับให้คลิกซ้ายนะครับ ลากมาที่ตรงว่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค มันจะขึ้นหน้าต่างแล้ว อันนี้คือพร้อมแล้วแหละนะครับสำหรับการใช้งานตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ แต่ว่าเรายังไม่มี EA นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาลงนะครับ EA เวอร์ชันใหม่ของเราเนาะ ให้เรากลับไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมได้ไฟล์มาแล้วนะครับจากแอดมินนะครับ เราก็กดคลิกซ้ายนะครับ Copy นะครับ ผมเอามาจากคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ไม่ใช่จาก VPS นะ ให้เรามาคลิกขวานะครับ ตรง VPS ได้เลยนะครับ บนหน้าจอนี่แหละ แล้วกด Paste ไป โอเค อันนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันการสับสน อันนี้เป็น F1 นะครับ อ่า .sc ให้เราทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็กดคลิกขวา แล้วก็กด extract all นะครับ กด extract ไปได้เลย โอเค เราได้ไฟล์ EA มาแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำเหมือนผมเนาะ ก็กดดับเบิลคลิกตรงนี้ในการติดตั้ง เอ็ม ที ไฟว์ ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ เอ็ม ที ไฟว์ ที่เราเพิ่งจะล็อกอิน แล้วก็ setting ตัวของกราฟทองเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ให้กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Data Folder นะครับ จากนั้นไปที่ เอ็ม คิว แอล ไฟล์ นะครับ ตรงนี้เนาะ ไปที่ Expert นะครับ ไปที่ Advisor ทั้งหมดนี้นะครับ เป็น อี เอ ที่มาจากตัวโปรแกรม เอ็ม ที ไฟว์ ซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราก็กดคลุมเอาไว้ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็กด delete ไป อ่ะ ลบของเก่าเอาไปก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนเนาะ จากนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งทำการแตกไฟล์มานะครับ กดคลิกซ้าย อ่ะ คลิกขวาครับ โทษที คลิกขวานะครับ กด Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงที่เราเพิ่งจะลบไฟล์ไปเมื่อสักครู่นะครับ กด Paste หรือกดวางก็ได้นะครับ เท่านี้นะครับ กดปิดออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือให้สังเกตตรงหน้าต่าง Navigator นะครับ ไปตรง Expert Advisor นะครับ แล้วก็ไปที่ Advisor อีกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับว่ามันจะยังคงมี อี เอ ที่แถมมาจากตัวของ เอ็ม ที ไฟว์ อยู่ เราไม่ได้อยากใช้ เราลบไปแล้วเนาะ ให้กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กด Refresh หนึ่งครั้ง อ่ะ มันจะขึ้นตัวของ อี เอ ที่เราทำการเพิ่งติดตั้งไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ลากไปที่หน้ากราฟของทองคำที่เราเพิ่งทำมานั่นแหละนะครับ เขาจะถามอยู่นะครับว่า เอ้ย โอเค คุณต้องการให้ติดตั้งไหมนะครับ หรือทำจริงบางอย่างนะครับ ก็ติ๊กไว้ทั้งสองช่องเลย ไม่ต้องสนใจนะครับ จากนั้นนะครับให้กดค่า input นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูนิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้จะพิเศษกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะครับ เรื่องของการตั้งค่านะครับ ช่องแรกที่ทุกคนต้องกรอกเลยเนาะ ก็จะเป็นตัวของตรงนี้นะครับ คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องกรอกนะครับ ก็คือกรอกนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะครับ จะมีแค่สามช่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง ช่องที่หนึ่งครับ Magic Number นะครับ ก็คือเลขของพอร์ตเรานะครับ สี่ตัวท้ายนะครับ ของผมเนี่ยเป็น ห้าหกสามศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมากรอกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ที่อันดับที่สี่เป็นเลขศูนย์นะครับ ให้กรอก ห้า ตัวนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยก็คือ เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ทำนองนั้นนะครับ ก็คือให้กรอก ห้า หลักแทน โอเคเนาะ อ่ะ ต่อมานะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องกรอกลำดับถัดมาก็คือจำนวน lot buy นะครับ lot buy เนี่ยคือการเลือกความปลอดภัยหรือว่าหรือการกำหนดความเสี่ยงของทุกท่านนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะหารเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เรากำหนดเอาไว้หารที่ต่ำสุดของ F1 เนาะ อยู่ที่ประมาณหรือ สอง ล้านขึ้นไปนะครับ สมมุติว่ามี เอ่อ พอร์ต เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวลองดูรูปตัวอย่างแล้วกันนะครับ ว่าทุกคนจะหารเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงเลยนะครับ ก็คือสำคัญมากๆ อันนี้ต้องดูให้ดีก่อนนะครับ อันนี้คือจำนวนการ cut loss นะครับ สมมุติถ้าเกิดเป็นตามค่ามาตรฐานอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยวิ่งไปจนสุดเงินของเราแล้วเนี่ย มันจะ cut loss ที่พอร์ต โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติดอดาวมันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันจะ cut เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้ง เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอจะเห็นภาพเนาะ อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการที่จะตั้ง Cut Loss นะ เพราะว่ามี feedback เข้ามา พวกเราก็จัดการทำให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ save ความเสี่ยงตรงนี้ เพื่อเก็บเงินต้นไว้หน่อย แต่ถ้าจะ manage เป็นพอร์ตพอร์ตไปนะครับ อย่างผมเนี่ยผม manage ว่าเงินกองนี้นะครับ เราใช้กองละเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ แต่ละพอร์ตเนี่ย run ความปลอดภัยไม่เท่ากันนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนอยากจะจัดการแบบไหนนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะมากรอกให้ทุกคนดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ Magic Number เนาะที่ผมสอนไว้ก็คือ ของผมเนี่ยจะเป็น หก อ่า พูดผิดครับ ของผมจะเป็น ห้าหกสามศูนย์ นะครับ ส่วน Lot Buy นะครับ อันนี้ผมขอตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เป็นมาตรฐานต่ำสุดนะครับ ผมจะตั้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แล้วก็กดตกลงไป เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ตัวของ EA มาพร้อมแล้วเนาะ เพราะว่ากดดับเบิลคลิกมาตรงหมวกนะครับ ขึ้นพร้อมแล้ว ขึ้นเปอร์เซ็นต์หมดแล้วนะครับ แต่พอดีผมยังไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ EA ทำงานครับ ก็กด Algo Trading นะครับ มันจะขึ้นเป็นหมวกสีฟ้านะครับ แบบนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ให้เรากดพับหน้าจอของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ อย่ากดปิดนะ ถ้าเกิดกดปิดปุ๊บ EA จะหยุดทำงานนะครับ กดพับหน้าจอไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้กากบาทโพสต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้วก็รับชม ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือสอบถามทาง ไลน์ Official หรือในกลุ่ม ไลน์ Open Chat ของเราก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ